ไหนไหนนี่คุณฟ้าดูนี่
เขากำลังจะให้อาหารปลาแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PatFa Channel นะคะ วันนี้จะพาน้องทีฟ้าไปเที่ยวบึงฉวากค่ะทุกคน ไปชมอุโมงค์ปลากันค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอาอันของน้องทีฟ้าแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าจะสนุกมากแค่ไหน ไปค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อ
นี่แวะทานอาหารกล่องละ20 บาททุกคนถูกมาก
อ๋อต้องกินน้ำถูกต้องแล้วไอ้ปลา
เมนูทุกอย่าง20
เก่งมาก
เจอตลาดเช้าของถูกมากค่ะ แต่จำชื่อตลาดไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ข้างนอกก็แปะได้นะว่าเหรอ เนี่ย ซ้ายมือเราซ้ายมือเขาอะ เดี๋ยวชะลอให้ และแล้วเราก็มาถึงบึงฉวาก
ตรงนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ โห คนเยอะแยะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เข้าฟรีค่ะทุกคน ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะเนี่ย ปกติแล้วค่าเข้าผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาทค่ะ เฉพาะปลาน้ำจืดนะคะทุกคน ดูผู้คนมากมายมาลงทะเบียนกันเพียบเลย
เดินไหวอะเรา
และแล้ววันนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนบึงฉวาก อ้าวงอนอะไรอ่ะ งอนอะไร
เฮ้ยสีฟ้า
ไปดูปลากัน คึกคืนมากวันนี้
โชว์สเต็ปด้วยป่ะ
อีฟ้าเร็ว <laughs> ไม่รู้ มีเกิดอาการกลัวเล็กน้อย
เฮ้ยปิดทางเข้า
ว้าวเรากำลังเข้าแล้ว
เต็มเลยปะ
ไปเร็ว ไปดูปลากัน สถานที่แรกเราไปเข้าชมปลาทะเลก่อนนะคะทุกคน โหดูฟ้า อุ้ยนีโม่ฟ้า นีโม่
ไหนไหนนี่คุณฟ้าดูนี่
ขึ้นชั้น2ครับ เด็กน้อยไปไหนแล้ว ไม่ต้องอุ้มเลยงานนี้ เข้าไปดูตรงนี้ก่อนเปล่า เข้าไปดูแล้วอ่ะ ว้าว ป้าดู หนูพ่อลูก ไปดูเร็ว
นี่เห็นไหมจะเลื่อนออกบันไดเลื่อน
โอ้ ปลาทั้งวัน
จะเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยมา ดู ลงไป
นี่เลยหน้าปก
ไอ้นั่งทำไมเรา ไม่ต้องเดินนะ
พี่ปลาเห็นปลาไหม
ที่ยาวที่สุดนะวะ
โอ้ งดใช้แฟลชนะครับ
ปลาใหญ่มาก ต้องไปดูข้างนอก
นี่มันมองไม่เห็นเปล่า
นี่เด็กตื่นเต้น จะเดินไปอย่างเดียวเลย ไปเลยลูก ปลารอแม่ก่อนเปล่า นี่ปลา ปลา ปลาสวยไหม ปลาสวย ดูปลา
ตามันเขียว
นั่งย่อทำไมอะลูก ไหนปลา โอ้ ปลา ปลาดูปลา นี่ดูดูดูโหตื่นเต้นใหญ่เลย เราจะไปทางอุโมงค์ฉลามกันแล้ว
เฮ้ยใช่เปล่า
ตื่นเต้นเชียว
ทางเดินเขาสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย เต็มไปด้วยดอกซากุระ
ถ่ายรูปกันนี่ก่อน ถ่ายนี่ก่อนป่ะ เอาไหมเอารูปแบบ
เรามาอุโมงค์ฉลามแล้วครับ ต้องขออภัยเสียงดังหน่อยนะคะ
พอดีคำ เนี่ยอาหารพอดีคำ
ไหนฉลาม
มันก็ว่ายวนไปวนมา แล้วมันก็วนมาอีกแล้วมันก็
เนี่ยปลา ฉลาม โอ้ปลา ปลา ปลาข้างบน
ดูฉลามกำลังหลับเลยค่ะ
อ้อมมาอ้อมมาลูกเอ็น
ฉลามฉลาม
ฟันอย่างคมอ่ะ ตัวนี้น่าเกรงขามมาก
มีฉลาม
ตัวนี้ตัวผู้เอ็น
ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าแผนผังชนิดปลาที่อยู่ในตู้นะคะ ดูแต่ละชนิดมีอะไรบ้าง
ดูอากับหลาน
ถ่ายข้างหน้าเปล่า
โอ้ มาดูไข่ของลูกปลาฉลามกบกันดีกว่า บ่งบอกแต่ละสัปดาห์เลยนะคะว่า เติบโตแค่ไหน โซนปลาน้ำทะเลผู้ใหญ่ 150 บาท เด็ก 50 บาทค่ะ แต่วันที่เรามาเราไม่เสียตังค์นะคะ เพราะว่าเข้าชมฟรีค่ะทุกคน
มาดูจระเข้ต่อ มานี่
แม่ไปช่วยน้อง จะทันไหมน่ะ จะทันไหมน่ะ
เขินเขิน
จะไปเล่นเลย
อยู่ในป่าจระเข้
อ้าวนี่อย่ายืน
นี่อย่ายืนนะ
ล้ม
นี่จระเข้ว่ะ
ชี้ฟ้า
จิปา
ชี้ฟ้าหัวมัน ใช่
จระเข้ ขึ้นไป
บ่อน้ำเลี้ยงกับน้ำ
ทางเข้า
นี่
ข้อห้าม ห้ามทิ้งขยะนะคะ
เห็นยังเขาเห็นยัง้
จระเข
เห็นยัง
เฮ้ย
เฮ้ย นกพิราบที่ใจกล้าที่สุดในย่านนี้
ก็บางทีก็เป็นโชว์เฮ้ยไอ้อัน หานเฮ่น้อย เฮ่น้อยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ
สม็อกว่ะสม็อก ทำ
ว้าว ตื่นเต้นกับบ่อจระเข้ ระวังชนค่ะ
ปลาไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ จระเข้
เยอะมานกแล้ว บอกแม่ลงไปถ่าย
ไปแล้วไปแล้ว
ฟ้า
ตัวอ้วนมาก
โหเนี่ย
เออ
ไอ้ระบบเลยนะ
ดูดิ
ระบบสโลว์
มัน ลู่น้ำดิเนาะ
โหตะโขจระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็ม มีอาห หารด้วย
อีจง
จระเข
จระเข้น้อ้ย เออนี่ไปดิบาร์บีคอน
จระเข้ ให้อาหารปลา ต่อไปเรามาอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากนะคะน่าจะเป็นน้ำจืดนะคะทุกคน
เดินไปทางโน้นอ๋อทางโน้น ตอนนี้น้ำจืด
ไปดูน้ำจืดกันดีกว่านี่น่าจะเป็นทางออก เราเดินผิดทางเหรอเนี่ย
ดูคนสิคะทุกคนเยอะมาก
ค่ะ ลูกสาวฉันไปไหนแล้ว ปาไปเร็ว ต่อชมน้ำจืดต่อ
ไม่ได้เห็นมันนิ่งเนี่ย เย็นแดง
ทางเข้าประตูใหญ่มา โอ้ มาพร้อมหัวหมิน
เขาให้อาหารปลาแล้ว เขาให้น้องไหนเหอะ
เขากำลังจะให้อาหารปลาแล้วค่ะทุกคน
เตือนเราด้วยนะอย่าลืม
ลงมาแล้วค่ะตอนนี้
มันเห็น
โอ้ดูสะกิดหัวแม่
ดูเชื่องมากเลยนะคะเนี่ยไม่กลัวคนเลย
ตื่นเต้นใหญ่เลยปลา ไปไหนแล้วล่ะ
ป้อนใส่ปากกันเลยทีเดียวโหสุดยอดมาก
ตอนนี้ปลาก็คืนพี่เขาไปแล้ว
โอ้ปลาลุมกันใหญ่เลย
เป็นอย่างไรบ้างล่ะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้PatFa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย